กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสักครู่สุกคนเด้อพี่น้องมื้อนี้แม่นิวกับพาพี่น้องมาเข้าสวนอีกคือเก่าพี่น้องหลังจากที่เสร็จสิ้นกัน เอ่อคอยขุดลงปลูกหญ้าเมื่อวานนี้พี่น้องมื้อนี้ก็ลุยเปียกสวนต่ออีกเนาะมื้อนี้แม่นิวสิมาลงต้นหมาก อ่าบ่อยากเห็นแล้วก็บ่เห็นลง สิมาปลูกหมากอันหมากเลนพี่น้องหรือว่าอยู่ไทยเอิ้นหมากอิหยังก่อนเนาะ โอ้ยหมากเขือเทศพี่น้อง มะเขือเทศนี่มื้อนี้หันหวานเบี้ยไว้เทิงเลยเนาะเบี้ยที่เอาในที่เอามาหวานนี่บ่ได้ซื้อซองหยังพี่น้องเพราะมื้อนี้เคยซื้อจากซองมาแล้ว มันบ่เกิดเนาะมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ซื้อพี่น้องแล้วก็เอาจากหมากที่เฮาไปซื้อกินสดๆอยู่ตลาดนี่พี่น้อง เอาอย่าเหยียบทอทออีแตกลูก ซื้อสดอยู่ตลาดนี่เนาะมาแล้วก็แม่นิวหัน เอามาหวานเลยพี่น้องเอามาหวานแล้วบัดนี้ก็ เป็นหมากออกมาเนาะเป็นเป็นเป็นเบี้ยออกมาพอดีเออที่เพิ่นเอาไปซ้ำเนาะเพราะว่าตอนที่มันนิวหวานมันค่อนข้างแบบว่า มันถี่กันโผดนะพี่น้องต้นมันก็เลยพันใหญ่เนาะแล้วก็มันนิ้วก็คอยย้อนย้อนเอาเท่านั้นตัวได้ใหญ่ก็คือเอาออกมาปลูกก่อนพี่น้อง
เจียมน้อย
แล้วก็อันนี้เป็นต้นที่มันนิ้วเอามาปลูกก่อนพี่น้องย้อนมาเนาะ ย้อนมาเทละเล็กเทละน้อยพี่น้อง มือก่อนมันนิ้วเอาน้ำจุลินทรีย์มาใส่มันก็เลยตายพี่น้องนี่มันนิ้วใส่ลายโผดเนาะ แต่ว่าบ่ทั้งขันใต้เนาะกะ ใบไม้ไปด้วยหนึ่งพี่น้องแล้วก็บางต้นก็ตายเนาะ สองต้นสามต้นตาย อันนี้ก็เกือบไปพี่น้องหดน้ำไหลก่อนเนาะเพราะว่าใส่เลยมันนิ้วหันบ่มีเวลาได้โฮดพี่น้องมันก็เลยตายเนาะ นี่ แล้วก็ตอนนี้ก็สิ มาขยายไม้พี่น้องนี่ตัวนี้ตัวที่เออที่เพิ่นไปกาเนาะเออเพิ่นไปใส่เบานะพี่น้องแม็กนิวก็เอามา ปลูก ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะแล้วนี่ก็หากระปลูกไม้ไปเมื่อกี้พี่น้อง ย้อนปลูกไปแถวสวนเลยพี่น้องเพอพื้นที่ในการปลูกมันอยากเบิดเลยเนาะในสวนนี่มันจะเป็นต้นไม้ใหญ่หลายกว่าเนาะส่วนนี้ อันนี้ก็เป็นเบี้ยที่มันนิวเอามาพี่น้องตัวได้ที่ใหญ่มันนิวก็เอาออกมาปลูกเนาะ เบิ่งแตกต่างกันเลยพี่น้องสองอันนี้เนาะปลูกหวานพร้อมเดียวกันแต่ใหญ่บ่เท่ากันเนาะ อันนั้นคือกันเนาะ นี่ เอามาลายต้นเติบเลยพี่น้องและมื้อนี้ก็ได้ผู้สวยเนาะ เป็นน้องนิวกับดีโดย ให้เพิ่นซอยคุดคุ้มแม่มิวไปค้นเบี้ยมาพี่น้อง นี่ คุ้มดีโดยเนาะสามคุ้ม ดีโดยคุดสามคุ้มพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เพิ่นคุดไปอีกโดยนี่เด้อมาคุดพี่เด้อลูกเด้อ คุดนี่อีกเด้อ ให้โดยคุดลูกให้โดยลูกคุดลูกนางเบิงโลดมันมีเสียมอันเดียวค่ะ ลูกคุดบ่ได้ดอก ให้อ้ายลูกเออบักลาคนเก่งนี่มาคุดนี่เด้อเด้อเด้อปลาชิมาให้เด้อนี่ นี่นี่นี่คุดแล้วนี่ สามคุมเด้อลูกเด้อ
ว่าทางนี้ก็พูดว่าทางนี้ก็พูด
เอา คุดคุดสามคุมเลยมันเสิงกันเด้อเออในบอลตีนบักลาหัน คุดเลยในบอลตีนบักลาหันคุดโลด
นี่
ในหันก็คุดเออคุดคุดคุมนั้นก่อนก็ได้คุด
นะ
ลองคุดเสียมมันแหละลองไปถือกันก็พายป่าได้
นี่
เออคุดคุด ลองถือก็พายป่าเด้อ
ก็ไผ่นี้
แมนผู้ซอยเนาะ เพิ่นมักเขตเวียกพี่น้องบุบบุบปับปับเนาะเห็นยังคือกัน ขุดขุดขุด ขุดสำคัญเด้อ
มันไม่จะปลูกจะไม่ปลูกต้นไม้เด้อนี่
ฮะ
สำคัญไม่ปลูกต้นไม้เด้อนี่
โดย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  พี่น้อง ให้ ดีโดยขุดคุมไปเนาะแมงนิวกาซี มาเอาเบี้ยลงคุมพี่น้องแล้วก็ตัวได้ที่มันตายแมงนิวกาซีซ่อนใส่ไม้เนาะนี่คือต้นนี้ตายเลยพี่น้อง เดี๋ยวก็สิเอาใส่ไม้เนาะ แทนตัวเก่าที่ตายไป ทงมันนี่กะ บไดจีกพี่น้องแมงนิวเสียน บีบออกเอาเนาะบไดจีกออกเพราะว่าเสียดายมันพี่น้องเขายังเสียเอาไปใส่ต่อได้อยู่ เบามันบไดแนนเนาะ เอาบ่ต้องจีกออกก็ได้ มีแต่บีบเอาสีออกเลยพี่น้อง ต้นใหม่ยังมีหลายต้นอยู่เนาะที่จะปลูก ลงไปเลย มีแต่สำนีพี่น้อง ผุนกับเฮายังบ่ทันฝ่าวใส่ก็ได้เนาะเพราะว่า ผุนในเบายังมีอยู่พี่น้องมีแต่แมงนิวกะปลูกแล้วก็สิรดน้ำแล้วก็บัดนาเฮาก็จะใส่ปุ๋ยน้ำลังเนาะ ฮะ พวกขี้ไก่ส้ม เพราะว่าต้นนี้แมงนิวใส่ไปแล้วพี่น้องพุ่นแมงนิวเอาพุ่นขี้ไก่มาใส่เนาะยึดหลักการ ขี้หมูกินหัวขี้วัวกินใบขี้ไก่กินผลพี่น้องขี้ไก่เนาะหญ้าแมงนิวก็ใส่ ใส่ ขี้ขี้งัวเนาะใบดิพี่น้องเก็บใบ ได้ล้าน โอ้แล้วแล้วบ่คุมหนึ่งฮะลุงโอ้เก่งเว้ย คุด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  แทนต้นตัวนี้เนาะตัวนี้ก็ตาย ไม่ได้เลยต้นนี้ก็งามเลยพี่น้องต้นนี้มันใหญ่เนาะ มันตาย เข้มโพด กาต้นมะเขือเอิกไปไหนเลยพี่น้องแต่ว่า ไปเบิ่งวันนี้มันตายเนาะน่าจะเป็นหนอนต้นมันยังหน่อยเกินไปเนาะมันก็เลยแบบว่า มันตายพี่น้อง นี่ก็หวานไม้ไว้ไล่อยู่แล้วเดียว ก็สิได้ไปว่าถ้ามันใหญ่อีกก่อนเนาะ หากมันสิลายๆแต่สิเอาไปใส่ถุงพี่น้อง
แข้ง
หืม
นาทีแรก
ลูกล้านกะกำลังใหญ่พี่น้องพอดีได้ใส่เวียกแล้วเนาะ ท่านใส่งานแล้วเนาะเด้ย เอาพระเหยียบหนอกกล้วยป่านี่ เหยียบ นี่หนอกกล้วย ป้าหากมันจนออกออกมาจนหอดผีได้เลยของรุ่นหากมัน
บังนิ้ว
มันหากมันไล่ลายมันถึง หาก
แม่ครูแม่ครูอยากก็กวดแม่ได้ไหม
อ่ะเหยียบเห็นยัง
ครูอยากเหยียบ
พูดลุกพูดพูดปะ ก็จะมันแหลก หาเป็นลายกูอ่านอยู่นี่ค่ะ
บ่หักไม่มีก็ไม่หัก
แมน มันใหญ่จะกินเด้อ
หักไม่เวีย ก็ออกก็อยู่ เรื่องหา อ๋อมันเป็นอ้อยกู้ จะเอิ้นกู้นะอ๋อมันกับแม่
เป็นคอยแล้วก็พ่อ พักผ่อนไป พอดีพอดีเลยพี่น้องยังสีคุ้มเนาะอันพอดีต้น อัน ต้นมะเขือเทศเฮาก็พอดียังสีต้นพอดีเนาะ ขุดไว้ก็พอดีเลย คิดว่าสิเหลือเนาะ ยังแต่ต้นมะเขือพี่น้องแต่ว่าต้นมะเขือมันนิ้วกะ แบ่งไปปลูกน้ำแหน่เลยเนาะแล้วก็ยัง ตัวที่มันยังหน่อยแหละพี่น้องก็สิได้เอาไปปลูกอีก มะเขือเทศปลูกบ่ยากเนาะพี่น้อง ตัวที่มันมีปลูกก่อนมันเริ่มดอกเลยพี่น้อง มีตัวหนึ่งอยู่พุ่นเนาะดอกเลย นิวยังบ่ทันได้นะซ้ำ ทันได้ถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่า บางเทื่อก็ฝ่าวแล้วก็ปลูกไปเลยนะพี่น้องบ่มีเวลาได้ถ่ายคลิปเนาะ มันแถวนี้มันดินสูงอยู่พี่น้องเพราะว่าบอนเฮาสักเครื่องสักหยังมันก็ลงมานี่เนาะ มันก็เลยบ่ค่อยนั่นปานใด บ่ค่อยได้รดน้ำดุปานใด ต้นสุดท้าย อันนี้พันธุ์ใหญ่ไปได้แต่ว่าเอามาปลูกเลยนะเพราะว่าตอนที่แม่นิวปลูกต้นนั้นก็ซ้ำนี่แล้วพี่น้องน้อยกว่านี้อีกเนาะแต่ว่าสังเกตเบิ่งเนาะเวลาเฮาอยู่ในเบ้านี่สิบ่ใหญ่ไวเท่าปลูกในดินพี่น้องเพราะว่าในดินนี่มันความสูงหลายกว่าเนาะอันนี้คันเฮาบ่รดก็คือตายเนาะแต่ว่าบางหากเนาะ อยู่ดินนี่ปะไว้หลายมื้อก็ได้เนาะ แต่ว่าคันอยู่ในเบ้ามันแห้งไว
ลาว
ถูกบ่ แล้วเลยพี่น้องแม่นิวสิปลูกเป็นแถวไว้แนวนี้เนาะเพราะว่า เวลาต้นเฮามันใหญ่แม่นิวว่าสิได้ใส่ ห้าวเนาะใส่ห้าวเนาะ ถุงยางก็เก็บไว้พี่น้อง น้ำแมงนิวกาใส่เป็น กระทั่งหีว่าเอาพี่น้อง เพราะว่า มื้อเช้านี้แมงนิวโฮดไปแล้วเนาะโต๊ะซุ่มนี่ และสายยางแมงนิวก็ปูนหลากไปไกลเลยพี่น้องถ้าต้องดึงสายยางกลับมาอีกกับบกหายเลยเนาะก็เลยแบบมันบ่ไล่ไปได้ก็หิวเอาเนาะ กระทั่งเดียวก็น่าจะพอเลยพี่น้อง สำเร็จแล้วพี่น้อง เบี้ย มะเขือเทศค่ะพี่น้องสำเร็จสำเร็จเลยเนาะในการปลูกมะเขือเทศค่ะพี่น้องแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่แมงนิวว่าซิโซผลงานพี่น้องหลังจากที่แมงนิวไปไทยมาพี่น้อง เบิ่งสภาพสวนเนาะกลับมาหอดบ้านพองนิวเพิ่นจัดการ ทางหญ้าให้จนมืดพี่น้องเนาะ แมงนิวกลับมาก็เลยสบายในพี่น้องอยากปลูกมองได้ก็เลือกปลูกได้เลยเนาะเพราะว่าหญ้ามันแป้นหมดแล้วพี่น้องพองนิวเพิ่นจัดการกูเก็บกวาดเนาะลกหญ้าส่วนที่ลูกๆไปอยู่คือลูกๆไปอยู่ก็มีเวลาได้เฮ็ดเวียกพี่น้อง เนาะ กลับมาบ้านก็ตกใจโอ้สภาพเนาะเพราะว่าปกติเพิ่นไปแบบว่า ปั่นข้าวตั้งแต่เช้าเท่าค่ำเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาเวลาได้มาเฮ็ดพี่น้องหรือว่ามีเวลาหน่อยนึงเพิ่นก็มาเฮ็ดจัดการเลยเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเบี้ย ต้นไม้ต่างๆเนาะ อย่างนิวกะไว้เลยพี่น้องมีทั้งเบี้ยมะเขือมีทั้งเบี้ยเพชรเนาะอันนี้ยังปลูกได้อยู่พี่น้องไม่นิวว่าได้วางไปสวนมันได้ก็จะเอาไปปลูกเนาะแล้วก็เบี้ยมะเขือที่กำลังเกิดใหม่นี่พี่น้องมีเบี้ยมะคงนำเนาะ นี่เบี้ยมะเขืองามงามพี่น้องไม่นิวหวานอันนี้หันเบี้ยมะเขือกันแต่ใต้พี่น้องน้ำจุลินทรีย์เนาะ <laughs> ไม่นิวผสมน้ำน้อยโพด แล้วก็อันนี้เบี้ยดอกดาวเรืองเบี้ยดอกดาวเรืองอันนี้แมงนิวเอามาจากสวนพี่น้อยเนาะอยู่นครพนมอันนี้พี่น้อง นี่มาหวานไว้เนาะตอนนี้ก็กำลังงามเลยพี่น้องไก่สิได้ปลูกแล้วเนาะนี่ถ้าให้สูงกว่านี้อีกจักหน่อยมีหากหลายกว่านี้ก็เนาะตอนนี้หันหากยังบ่หลายพี่น้องหากยังบ่ทันแข็งแห้งเนาะแมงนิวก็เลยว่าบ่ฝ่าวก่อนเนาะ บอนปลูกกะสิแถวๆบริเวณนี้แหละพี่น้องเพราะว่าบ่มีหมองอื่นแล้วเนาะปลูกอยู่นอกกะยันบ่ไหวแบะ นี่อันนี้ก็ <laughs> อยู่นี่ก็มีพี่น้องแต่ว่าเรือเบี้ยเดียวเนาะบ่ฮู้ว่าเป็นหยังอยู่นี่ ผักแป้นเท่ากันยังงามอยู่พี่น้องผักแป้นที่เอามาจากกาฬสินธุ์เนาะคุณยายเพิ่นให้ แล้วก็นี่ต้นกะเพราอีทพี่น้อง ไม่นิวบ่เจอเนาะว่าเอามาแต่ไสต้นนี้ แล้วก็อันนี้ต้นมะเขือเทศที่มึงนิวว่ากำลังเป็นดอกพี่น้องนี่มึงนิวกำลังมาเด็ดหยอดเนาะเด็ดหยอดให้แตกใหม่ แล้วก็อันนี้ฮะเป็นเบี้ยมะคุงพี่น้องเบี้ยมะคุงนี่ได้มาจากสวนเอ้อน้อยนครพนมมันเด้พี่น้อง มะคุงเบี้ยใหญ่เนาะมึงนิวหัน มากะไว้ในนี้เนาะ ใส่หลายๆอันพร้อมเดียวก็เลยพี่น้องเวลาไปปลูกเขาก็ ลกเอาเนาะ นี่ แล้วก็ทั้งนี้หันเป็นเบี้ยมะเขือพี่น้อง เบี้ยมะเขือมันนิ้วกะกะไว้เนาะนี่ กำลังแตกออกพี่น้องงามงามเนาะ ปกติมันนิ้วว่ากะมะเขือนี่มันสิออกยากแต่ว่าอันนี้บอเลยพี่น้อง ออกไวขนาดเนาะ บัวเป็นน้ำดินสุ่มหรือว่าอยู่หมองนี้มันเคยเป็นบ่อนปลูกผักเก่ามันก็เลยแบบว่ามีฝุ่นเนาะ อันนี้ก็คือสภาพสวนหลังจาก ที่ไปอยู่บ้านประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้องกลับมาพอเนี่ยผลจัดการเรียบร้อยหมดแบบนี้ต้องให้รางวัลหรือว่าจังได้ดีพี่น้อง ให้รางวัลคนขยันเนาะ ก็คือ มีแนวสิซื้อให้เพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเพิ่นอยากได้เนาะแต่ว่าเบิ่งก่อนเนาะว่า สิราคาประมาณเท่าไหร่เพราะว่า แมงนิวมีมีแนวอยากได้หลายอย่างอยู่พี่น้องทั้งโทน้ำทั้งหยังที่เราจะไปใส่ในสวนเราเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้สั่งพี่น้องก็ถ้าเบิ่งเนาะตามความเป็นจริงว่าสิได้อิหยังแหน่เพราะว่าแต่ละอย่างมันก็มีต้นทุนพี่น้อง กาสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องพาพี่น้องเข้าสวนเนาะปลูกพืชปลูกผักเฮายามนี้เป็นยามปลูกผักปลูกพืชพี่น้องปลูกอิหยังมันก็เป็นตายั่งเนาะเพราะว่าอากาศมันยังบ่ฮ้อนหลายนะพี่น้อง กาสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะถ้าพี่น้องมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโฆษณาบ่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นิวเก่าเด้อพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อ